โอ้ไปแล้วปะมาเฮาพี่ฟ้าเข้าบ้านแล้วโอ้ทั้งพี่ก็โง่มับบัดไว้หึงบัดหนึ่งกระโหลด พวนเพิ่นยานบ่ทันหมู่พี่น้องเอ้ยหลบเด้อแม่อันเอ้ย
ไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกครั้งนะคะแม่แม่ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะคะแต่ว่าใช่เลิฟนี่ไปแล้วค่ะอาดลาดก้อนมูแล้ว <laughs> ยังเหลือยังเหลือทุกเชือกนะคะ สาวปีของเราจะไปส่งพี่ฟ้านะคะ รอพ่อน้อมก่อนไปแบบสภาพนี่แหละค่ะน้ำบ่อาบดอกไปอาบอยู่บ้านเอา คือพ่อน้อมเพิ่นว่านั่นล่ะประหยัดน้ำซอยเพิ่นไปอาบอยู่เฮียนเฮา <laughs> มาพี่ลูกมาตั้งพี่ ถ้าไปตรงพี่ฟ้าไปตรงพี่ฟ้าก่อนลูก แม่ติยางน้ำท่านบ่เนาะมีแต่สายจวดทั้งนั้นเลยนี่ ไปอยู่จ้าไปตรงพี่ฟ้าอยู่ไป ไปก่อนเลย มึงถอยหลังไปหาพี่ฟ้านั่นถอยใส่เกียร์ถอยไปแล้วพุ่น ขั้นขั้นขั้น พี่ปีอยากกลับแล้วพี่ปีว่าพี่ฟ้า พอกำลังต่อสู้อยู่ ไปแล้วไปแล้วสิย่างท่านลูกบ่นี่ คือสายจวดแต่ว่า พูดอะ โอ้พี่ฟ้าฟ้าวแห้งมื้อนี้ มื้อนี้คือบ่ถ่าน้องว่าคือไปเปิ้นเวินเปิ้นเวินเลย ไปแบบหมุนหมุนอกโลกเลยนะคะแต่ละเชือก <laughs> โอ้ ไปแบบบนแนมหลังเลยเนาะมื้อนี้เนาะ พูดอะอยากกลับบ้านแห้งแล้วเด้เพิ่นได้เวลากลับบ้านละเด้พี่ฟ้า จวดจาดจวดจาดเลย <laughs> ฝนตกดีนะคะตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะฝนหยุดแล้วนะคะ หยุดให้เด็กๆกลับบ้านก่อนนะคะ ไปแบบบ่ห่วงน้องเลยว่า เพิ่มบบเพิ่งบบเพิ่งบบเลยพวด อขอกินอย่างเดียวค่ะ สุดทางเลยค่ะ มดกะขอมดกะขอเนาะ เต้เล่นเต้เต้เล่นเต้ สร้างพาคนไปได้กันนี่บ่แม่นคนพาสร้างไปได้นี่พี่ฟ้านี่ <laughs> พ่อน้องมาสร้างพาคนไปน้องว่าสันเจ้าย่างน้ำคนบ่ทันดอกปะนะ <laughs> ได้เวลาแล้วเนาะอยากกลับบ้านไปหาแม่โบแล้วนะ พี่ปีจะสูงเท่าพี่ฟ้าแล้วนะคะ ตัวสีซ้ำพี่ฟ้าแล้วปีหน้าก็สูงซ้ำพี่ฟ้าละตัวนี้แม่ลัดเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คือไว้เถอะว่า ขนาดย่างลัดเด้นี่ ลัดมาตั้งบ้านอุ้มเด้ค่ะนี่ ยังตามบ่ทันเลยโอ้ยมื่น ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อไปหอดหน้าบ้านเพิ่นสิจวดเด้ <laughs> จวดเลยไม่ได้สนใจเลยอ่ะ มื้อนี้คือพอเห็นหัวงูมันรอหลับเนาะ มันนี่สาวปีสิสิเดินออกกำลังกายไปเลยเด้อค่ะบัดนี้ จะเดินออกกำลังกายแล้วก็ไปโค้งไปเข้าฝั่งนู้นเลยหรือเปล่า หรือว่าจะกลับมา โอ้ ไปแล้วปะมาเอา พี่ฟ้าเข้าบ้านแล้วโอ้ทั้งพี่ก็โง่มับบัดไว้ยัง เออเออเออเฝ้าแห้งเฝ้าแห้งเห็นน้องอุ้มอาบน้ำอยู่หน้าบ้านแม่แม่แม่ หนูรีบหนูรีบหนูรีบ หนูเห็นน้องอุ้มอาบน้ำอยู่หน้าบ้านเด้อ
ไปไว้ครับสิดินไปใส่เท้า
รีบมากเลยรีบมากเลย หนูเห็นอุ้มอาบน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้มจะไปไหนไม่รู้หนูต้องรีบไป จะไปเที่ยวกับอุ้ม เออ มบมบมบเลยฟ้าวแห้งถ้าเบิ่งมาหอดนี่สิมีเสียงบ่ทักทายกันบ่ <laughs> โอ้บ่ทักทายบ่ทักทาย โอ้ปุ่นเฮาไปต่อไปน้ำ <laughs> ไปน้ำพี่ดาวไปน้ำมันเลิศหลักต่อเลยเอา ส่งพี่ฟ้าแล้วมาเจอหมูต่อเลยพุ่น <laughs> ว่าต้องวางสายจวดเบิ่งแนวฝ่าวกระดอกกระเดีย ไปต้องปีเก้าเดียวหนึ่งโง่ปั๊บบัดหนึ่งอโลด พ่วนเพิ่นยานบ่ท่านหมูพี่น้องเอ้ยหลบเด้อแม่อันเอ้ย ยานหมูหนีจาก หัวแทรกกลางแทรกกลาง <laughs> หุ่นพ่อมูแล้วเพิ่นก็เบรกอยู่เด้ เออ เนี่ย เบรกอยู่เด้อเบรกอยู่เด้อค่ะมีเบรกอยู่ เออมาทันหมูกันย่างหน่วยนายหน่วยนายน้ำหมูคือกันล่ะ อู้ทอกันก็เลิศลักเลย เลิศลักสูงเท่ากันเลยกับพี่ปี เขาเป็นตัวผูเนาะเขาก็สูงไว้ปุ่นบางคนเอาหางกอดง่วงเขาไว้ เออ เออบ่าวนี่ฮัลโหล ฮัลโหลบ่าวนี่ฮัลโหล รูปหลังให้แน่บ่แม่นแค้นเข่าติ เออ ตบหลังตบหลังให้แน่แค้นนมแล้วเออ ก็ดีแต่ว่ายันตก <laughs> เอ้ยเฮ็ดหน้าพ่อบ่อยู่
อืมกำลังวันนี้กำลังได้ยินได้กิน กำลังหู้
พุ่น กำลังแลนมาหับติ
อืมผู้มือพูนอยู่พูน
<laughs>
โอ้บ่มามื้อนี้บ่มา มื้อนี้จอดว่ามื้อนี้บ่แล่นตะเลิดวะ
ตะเลิดอยู่
บ่มื้อนี้เขาจอดซุมื้อเขาบ่จอดเด้เขาแล่นมาแต่บ้านเขา สาวเดียวเลย
พุ่นพุ่น
เมื่อนั้นพ่อแม่อยู่เฮียนเนาะเห็น
เออเขาว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาว่า
พูดพูดก็ไปส่งก็ไปส่ง
ไปเอา บ้านนี้
มาละ
เดี๋ยวไปไทย
ไปนั่นไม่อัน
วันนี้เขากลับไปน้ำพีดาวเรื่อง แยกต่าง เมื่อเช้ายางก่อนพี่ดาวเรื่องมาตอนแรงพี่ดาวเรื่องก็น้ำหนา
เนี่ย
<laughs> ก็ตกบ่เฮ้ยยากทั้งน้ำต่างทั้งน้ำหมาทั้งนั่งเกิบอีก เจ้าแม่นเนาะรองเท้าคู่สีสมนี่รองเท้าพระตัวนี้เป็นหลักของพระมาเดี๋ยวนี้ <laughs> บาปเด้อพระพุทธรองเท้าพระ
ว่าจะเอาอันสีเหลืองๆขึ้นอะเซมแหลมเหลืองโพด
โอ้ก็เลยบ่เอา <laughs> แซวนะคะแซวพ่อพุทธหลินนะคะ หยอกกันเล่นนะคะ ว่ารองเท้าพระนี่บ่แม่นเด้อค่ะรองเท้าพ่อพุทธเพิ่นซื้อมาเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองสิงมาแล้วสองสิงมาแล้ว ว่าจังไดโยดเสียแม่เปื้อนเออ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 เฮ้ยเสียขาว ลักกี้ ลง ลงอือเสียเปื้อนมืด อุ้ยอุ้ย คิดหอดแห้งพุ่นตั้งพุ่นก็คิดหอดแม่แห้ง หืมหืมอู้เสียแม่เปื้อนหมดเลย พุ่นพุ่น คิดหอดหลายคิดหอดหลาย อืม ถึงบ้านแล้วนะคะ งั้นสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะ โอ้ยมึนก็อย่าลืมนะคะแม่แม่ท่านใดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะคะ ช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะคะ เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปนะคะครั้งต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า ว้ายคิดหอดลูกแห้ง เอิน เอ้ยหล่ามาละติลูกเออ หล่ามาแต่โรงเรียนแล้วเออ ผลเอ้ยอ่อนแม่ อ่อนแม่คักเอ้ย แม่ก็คิดหอดลูกลูกก็คิดหอดแม่ค่ะ จุบกันจุบจุบ จุบเออ อืม เป็นภาพที่น่ารักนะคะอบอุ่นนะคะ จุบ ถามกันถามกันมวนบอมวนบอไปโรงเรียน ไปไปไปอาบน้ำไปลูกไปได้เข้าบ้านแล้วแม่ไปย่างเร็วๆซ้ำฝนเอียนนี่แม่ไป ไปอาบน้ำน้ำพอเด้อ ไป เออ ไปแล้วค่ะไปแล้ว ไปไปไป บ๊ายบายค่ะ